อยู่กับช่องRUOK Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดดับเพลิงของเด็กกัน ชุดดับเพลิงของเด็กเนี่ย มันจะคล้ายๆผ้าแบบผ้าชุดข้าราชการ แต่ว่าไม่มีภาพให้ดู แต่อันนี้ก็คือหมวกนะครับ เป็นหมวกดับเพลิงนะครับ มันเขียนคำว่า Fire Rescue นะครับ แล้วก็กางเกงนะครับ กางเกงจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือวอลนะครับ เปิดได้นะครับ แต่เปิดให้ดูก่อน เปิดให้สองเครื่องเลย เช็ควอลเช็ควอลเช็ควอลนี่เห็นไหมครับ นี่ ทั้งสองอันเลยครับ นี่ สั่งใน Lazada ก็ได้ครับ หรือช้อปปิ้งก็ได้นะครับ ทดสอบ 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 แต่ถ้าให้ผมอะใส่ชุดดับเพลิงอะผมว่าผมไม่มีตากล้องถือกล้องให้เลย แล้วก็ไม่มีขากล้องนะครับสำหรับแค่นี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ รัก FC ทุกคนครับ